สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ZZT I ZIXZESTER วันนี้อยู่ผมนายแฟมนะครับ แน่นอนครับในมือของผมตอนนี้คือ Honor Magic 7 Pro ครับ เรียกได้ว่าผมอยู่กับน้องเขาเนี่ยมาร่วมๆ สอง สัปดาห์เลยก็ว่าได้ครับ เป็นหนึ่งในรุ่นที่ผมประทับใจมากๆนะ ทั้งในเรื่องของการดีไซน์นะครับที่รอบนี้ผมรู้สึกได้เลยว่ามันดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับตัวเดิมที่เคยจับไปนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องหลักๆเดี๋ยวก็จะคงจะเป็นเรื่องของการอัปเกรดนะครับที่แตกต่างจากรุ่นเดิมมาพอสมควรเลย แล้วก็ในท้องตลาดปัจจุบันเนี่ยคือจะพูดกันตามตรงแหละว่าเรือธงเนี่ยแข่งกันหนักหนาสาหัสมากๆครับไม่ว่าจะเป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ Vivo เอ็กซ์ สองร้อย Pro นะครับหรือเป็นพวก iPhone สิบหก Pro Max อะไรประมาณเนี้ยคือเมื่อเราลองเทียบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเปค เรื่องของการใช้งานเรื่องของชิปเซตเรื่องของกล้องเรื่องของทุกอย่างหลายๆอย่างมารวมๆกันเนี่ยผมว่าตัวนี้เป็นหนึ่งหนึ่งในรุ่นที่ผมว่าน่าจะอยู่ในใจหลายๆ คนได้ไม่มากก็คงจะไม่น้อยนะครับครบจบในตัวเดียวพอสมควรนะครับอ่ะงั้นเอาเป็นว่าครับมาลองเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าหลังจากการใช้งาน อันนี้เป็นการเล่าประสบการณ์การใช้งานนะครับ อันนี้ใช้จริง ๆ เลย แล้วก็มาเล่าถึงข้อดีข้อเสียเลยแหละว่ามีจุดไหนบ้างที่ผมรู้สึกประทับใจ หรือมีจุดไหนที่ผมรู้สึกว่าอยากจะให้เป็นข้อแนะนำไว้สำหรับคนที่สนใจจะซื้อรุ่นนี้นะครับ อย่างแรกที่เราจะมาเล่ากันให้ฟังกันก่อนเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์แหละนะครับด้วยความว่าตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับคอนเซปต์ที่เป็นมือถือที่เรียกได้ว่าเป็น flagship สุดล้ำนะครับหรือเราจะใช้คำว่ามือถือเน้นกล้อง แต่มี เอ ไอ เข้ามาช่วยเสริมเข้าไปอีกก็ว่าได้นะครับเอาจริงๆเนี่ยเป็นรุ่นที่ผมว่าถ้าไฮไลท์เด็ดๆของเขาเนี่ยคงจะเป็น เอ ไอ ที่เข้ามาตอบโจทย์ในทุกอย่างเลยของเครื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายรูปนะครับเรื่องของการเล่นเกมนะครับและที่สำคัญเลยคือเรื่องของการใช้งานด้านความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก เอ ไอ Deepfake Detection นะครับที่จะเข้ามาช่วยในกรณีเราวิดีโอคอลนะครับและแน่นอนครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้นะว่าคนที่เรากำลังวิดีโอคอลตรงหน้าเนี่ยคือคนจริงๆ ดังนั้นเนี่ยก็จะมี เอ ไอ เข้ามาช่วยนะครับในฝั่งของ Deepfake แน่นอนว่าเรารับรู้กันดีอยู่แล้วครับมันเป็นหนึ่งในปัญหาหลักของไทยนะปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊ง call center ไม่ว่าจะเป็นอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามีตรงนี้เข้ามาช่วยด้วยก็จะเป็นหนึ่งในรุ่นที่ผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ด้านความปลอดภัยเนี่ยเราหายห่วงมากๆแน่ๆสิ่งแรกคงหนีไม่พ้นเรื่องของการดีไซน์ครับคือเรียกได้ว่าในด้านของการดีไซน์เนี่ยถ้าพลิกมาด้านหน้ากันก่อนเนี่ยคือก็แอบรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆนะในท้องตลาดที่เป็นมือถือแบบระดับเรือธง flagship อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นจอแบบขอบตรงแล้วนะครับอันนี้ยังมีความขอบโค้งอยู่แต่ผมว่าขอบโค้งในรอบนี้มันไม่ใช่โค้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบอะครับมันเป็นโค้งที่เป็นโค้งเล็กน้อยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราใช้งานเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยนะครับมันยังมีความดูพรีเมียมแล้วก็มันยังเป็นจอขอบโค้งที่มันเป็นจอขอบโค้งที่เรารู้สึกว่าไม่รำคาญตอนใช้งานนะครับผมรู้สึกได้เลยว่าผมไม่รำคาญเลยแล้วรู้สึกว่าเมื่อเทียบกับตอนที่ผมใช้พวก เอส ยี่สิบห้า Ultra หรือเป็นพวก iPhone อะไรเงี้ยก็แทบจะไม่ค่อยต่างอะไรกันมากสักเท่าไหร่นะครับแถมมันยังดูหรูพอสมควรเลย อันนี้ไม่ได้อวยแต่ผมรู้สึกได้จริงๆนะแล้วก็พลิกมาด้านหลังนะครับในรอบนี้เนี่ยสีที่ผมได้เนี่ยก็เรียกได้ว่าสวย มากๆนะครับนี่นะซึ่งสีที่ผมได้ก็จะเป็นตัวสี Luna Shadow Gray นะครับแล้วก็จะมีสี Breeze Blue แล้วก็สี Black ด้วยนะครับอันนี้ก็เลือกได้ตามที่ชอบได้เลย แล้วก็โมดูลกล้องตรงนี้ก็จะทรงกลมๆหน่อยนะครับผิวสัมผัสหลายๆอย่างเนี่ยผมว่ามันดูพรีเมียมมากๆนะครับแล้วก็พลิกซ้ายขวาเห็นไหมเวลามันสะท้อนแสงก็เรียกได้ว่าสวยมากๆนะเนี่ยถ้าสะท้อนแสงเข้ากับแสงเนี่ยตัว Honor ก็จะหายไปแบบนี้นะครับเป็นเงินๆอะไรเงี้ยคือโดยรวมในด้านของการดีไซน์ส่วนตัวชอบมากครับแล้วก็ตัวนี้จะมีเคสมาด้วยนะครับคือในตัวเคสที่ให้มาเนี่ยเอาจริงๆนะไอตัวเคสเนี่ยสวยมากนะครับตอนใส่เข้าไปผมรู้สึกเลยเลยว่าเอาจริงๆผมอยากใส่เคสมากกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันสวยมากเวลาใส่เคสเข้าไปนะครับแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยผมว่ามันจับถนัดมือมากนะครับสำหรับรุ่นนี้อ่ะถอดเคสออกมาก่อนชุบเนี่ยนะครับแล้วก็โมดูลกล้องตรงนี้ก็จะเป็นทรงกลมๆนะครับมีแฟลชตรงนี้ด้วยนะอ่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง สาม ตัวนะครับประมาณนี้เลย ทีนี้พลิกมาด้านข้างนะครับในด้านของการดีไซน์นะครับตัวนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิด power แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นลำโพงนะครับซึ่งอธิบายตรงนี้ว่าลำโพงดีมากๆเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังอีกทีนะครับแล้วก็อ่าด้านหน้านะครับตรงนี้เหมือนจะเป็น สอง กล้องนะครับอย่างนี้นะแต่ผมว่าแคปซูลแบบนี้มันสวยมากนะครับพอมันเป็น Honor แล้วแบบอืมผมว่าแคปซูลอย่างเงี้ยคือสวยมากๆนะครับคือหลายแบรนด์ก็เลิกทำแบบนี้ไปแล้วนะแต่ส่วนตัวผมชอบมากๆนะพอมันอยู่กับมือถือแบบนี้แล้วมันดูเท่มากๆมันไม่เหมือนกับรุ่นแบบ Android รุ่นอื่นๆที่เป็นแบบติ่งตรงกลางเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้จะสวยมากนะครับซึ่งตัว สอง กล้องตรงนี้เนี่ยจริงๆมันจะเป็นกล้องเดียวนะครับแต่จะมีเซ็นเซอร์มาด้วยอีกนะครับโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับถาดใส่ซิมด้านล่างเนาะแล้วก็ ยู เอส บี ซี ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยผมว่าหลายๆอย่างมันดีไซน์ออกมาดีมากนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยผมว่าพอจับถือมันถนัดมือมากๆนะครับแล้วก็คือไม่ค่อยมีข้อติอะไรกับในส่วนของการดีไซน์เท่าไหร่นะครับเพราะผมชอบมากนะครับคือเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเห็นไหมถ้าสังเกตเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยไปบังกับตัวลำโพงตรงนี้จริงๆแล้วลำโพงตัวเนี้ยมันมีตัวซับวูเฟอร์เข้าไปด้วยนะดังนั้นเนี่ยเอาจริงๆเสียงยังไงมันก็ดังมากๆอยู่แล้วนะครับพอมันดังแล้วเนี่ยมันต้องมีมิติดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องแบบจัดวางลำโพงดีๆดังนั้นแต่ตรงนี้มันอยู่ตรงเนี้ยพอมันอยู่ตรงเนี้ยผมว่าโอเคมากๆเลย โดยรวมก็ประมาณนี้สำหรับการดีไซน์นะครับทีนี้ถ้าพูดในด้านของสเปคหน้าจอตัวนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดแปด นิ้วนะครับจอจะเป็นแบบ แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี นะซึ่งจะเป็นแบบ แปด ที แอล ที พี โอ นะครับและก็ค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับค่าความสว่างสูงสุดหน้าจอเนี่ยสามารถดันไปสูงสุดถึง ห้าพัน nits นะครับคือสามารถสู้แสงเมืองไทยได้สบายหายห่วงเลยนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยหลังจากที่ลองใช้งานมาในด้านของหน้าจอนะครับส่วนหนึ่งเลยถ้าเป็นในด้านของสเปคเนี่ยก็ถือว่าเป็นในเกรดระดับเรือธงถูกไหมแต่จุดเด่นของ Honor จริงๆแล้วเนี่ยในด้านของหน้าจอของเขาก็คือมี Eye Protection เข้ามาด้วยนะครับก็จะเป็น Honor เอ ไอ Eye Comfort Display นะครับตัวนี้จะช่วยลดอาการล้าของตานะครับแล้วก็รวมไปถึงกระจก Nano Crystal Shield ที่เข้ามาเสริมเรื่องของความแข็งแรงทนทาน ที่เมื่อเทียบกับ Honor รุ่นอื่นก็สามารถทำได้ไม่ต่างจากรุ่นอื่นเลยนะครับก็สามารถทุบๆ สามารถแบบขีดข่วนต่างๆ แน่นอนว่าด้วยความว่าเป็นมือถือเรือธงเราจะปกป้องเป็นพิเศษอยู่แล้วถูกไหมใส่ฟิล์มใส่เคสอะไรแบบนี้เอาจริงๆ Honor ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าเราสามารถปล่อยและก็ หายห่วงสบายเพราะมันคือ Honor อะเราสามารถรับรู้ได้ดีอยู่แล้วว่าเขาแข็งแรงทนทานในทุกๆ รุ่นที่ออกมาอยู่แล้ว ซึ่งรุ่นนี้ก็ไม่ต่างกันเลยครับดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าเวลาผมใช้มือถือแบบเรือธงไงอย่างของผมใช้ปัจจุบันตอนนี้คือตัว Honor วี ทรี ใช่ไหมซึ่ง วี ทรี เนี่ยทุกคนครับผมทำตกแทบจะ สิบ ครั้งต่อเดือนอ่ะดังนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีปัญหาเลยครับตอนนี้ยังใช้งานได้ปกติคือซึ่งแบบรุ่นนี้ก็ไม่ต่างกันเลยนะผมชอบมากๆนะครับจุดขายจุดนี้ชอบจริงๆ มาพร้อมมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด หกสิบเก้า เข้าไปอีกด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามาเจาะลึกในเรื่องของการ protect ดวงตาของเราโดยเฉพาะของรุ่นนี้เนี่ยที่เป็น Honor Eye Comfort Display นะครับก็จะมีพวก Natural Light Simulation นะครับก็จะเป็นจำลองแสงธรรมชาติทุกมิติเลย ซึ่งไอตัวฟีเจอร์นี้ได้รับการรองรับจาก ที ยู วี Rheinland นะครับเป็น Full Care Display สี่จุดศูนย์ เลย หมายความว่าเป็นหนึ่งในรุ่นนะครับที่เรียกได้ว่า take care ดวงตาของเราได้ดีมากๆ แล้วก็แสงธรรมชาติที่จำลองออกมา เรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกับแสงแบบธรรมชาติจริงๆนะครับตรงนี้ก็สามารถเปิดได้ แล้วก็มีโหมดนะครับที่ช่วยลดแสงสะท้อน ปรับแสงให้อ่อนโยนต่อดวงตานะครับลดการเมื่อยล้านะครับของสายตาไปถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ในรอบนี้ก็มีการปรับให้มันดีขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นรางวัลต่างๆ ที่เขาได้รับ แล้วก็จุดที่เขาแสดงถึงการที่เขาแบบต้องการอยากจะ protect ดวงตาของคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยคือหมายความว่าถ้าคุณจะซื้อสมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งเดี๋ยวนี้คุณต้องดูเรื่องนี้แล้วจริงๆแหละว่ามือถือเครื่องนั้นเนี่ยมันช่วย protect ดวงตาในการใช้งานของเราหรือเปล่าแน่นอนว่าหลายๆ คนใช้งานยาวตลอดทั้งวัน หรือบางคนไม่ค่อยมีเวลาในการแบบจะหยุดการใช้งานของเครื่อง หรือบางคนต้องใช้สมาร์ทโฟนในการทำงาน ดังนั้นเนี่ยถ้าเราหยุดไม่ได้จริงๆนะครับตัวเนี้ยมันควรจะต้องมีเข้ามาช่วยในเรื่องของการ protect ดวงตาของเราจริงๆนะครับซึ่ง Honor มีมาให้ด้วย และ สี่พันสามร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พี ดับเบิลยู เอ็ม Flicker Free Dimming ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยลดการกระพริบของแสงหน้าจอนะครับสามารถปรับโทนอัตโนมัติเพื่อสุขภาพการมองเห็นนะ เอ ไอ Defocus นะครับตัวนี้จะเป็น เอ ไอ นะที่จะชะลอภาวะสายตาสั้นนะครับสำหรับคนที่จ้องจอนานๆเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆ ซึ่งฟีเจอร์เนี้ยมีมาก่อนหน้านี้ ซึ่งช่วยได้จริงๆนะผมชอบใช้งานแล้วผมรู้สึกว่าค่าสายตาของผมเนี่ยถ้าแบบอ่าแบบ fact fact เลยนะ ผมใช้ตัวเนี้ยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนอย่างพวก iPhone อะไรเงี้ยคือในอาการตาล้าตาแบบรู้สึกว่าเออเราอยากจะพักสายตา คือมันแทบจะมีน้อยกว่าตัวรุ่นก่อนๆพอสมควรนะครับ ดังนั้นเนี่ยเห็นได้ชัดจากจุดนี้จริง ๆว่าเออ Honor ในรอบนี้ ยิ่งถ้าเราไปเปิดตัวโหมดเนี้ยครับเลื่อนลงมานะ มันก็จะมีโหมดนี้ครับสบายตา ยิ่งเราไปเปิดโหมดนี้เข้าไปอีกนะครับ คือปกติแล้วโหมดสบายตาเนี่ยหลายๆแบรนด์มีอยู่แล้วเนาะ มันก็จะแบบมีความเหลืองๆหน่อยถูกไหมแต่แบรนด์เนี้ยจะสังเกตได้ว่ามันจะมีความต่างกันเล็กน้อยแล้วมันช่วยได้จริงๆนะครับ ผมชอบมากๆตรงนี้ อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะเล่าให้ฟังตอนแรกเนี่ยมันไม่ใช่แบบจุดเด่นของเขาและเป็นจุดขายของเขาสักเท่าไหร่นะครับ แต่กลายเป็นว่าพอมี เอ ไอ และแถมว่าเป็นลำโพงที่มีซับวูเฟอร์ภายในตัวเนี่ย ผมว่านี่เป็นรุ่นที่ลำโพงเสียงดีที่สุดของการเป็น flagship สมาร์ทโฟนเลยครับ คือถ้าใครที่อยากจะฟังเพลงแล้วก็ผมว่านี่จะเป็น best of smartphone ฟังเพลงในห้องน้ำ <laughs> ผมชอบมากแล้วก็ชอบเอาไปฟังเพลงในห้องน้ำมากคือแบบคือมันดีมากๆครับเสียงมันที่ออกมาเนี่ยเอาละผมลองเปิดเทียบเทียบกันในทำคอนเทนต์ไปก่อนหน้านี้นะครับคือเทียบกับแบบ สามเครื่องที่เป็นตัวท็อปเหมือนกัน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra แล้วก็ iPhone สิบหก Pro Max คือปกติแล้ว iPhone สิบหก Pro Max เสียงมันจะดีมากๆเนาะมันมีมิติพอสมควรเรารับรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ แต่พอเป็น Honor เนี่ย คือทุกคนครับมันมี Subwoofer ครับ และมี เอ ไอ ของตัว speaker เข้าไปอีกเนี่ย โอ้โห ความเจ๋งเนี่ย ทุกคนลองฟังดูครับ
左手で十字の刻印を浮かび上がらせ、国民めがけて右ストレート。ナイス、ようやくひるんだね。
를 구성하여
좀
아르간 정부 는 물론
조용 해 주 실래요?
미국,
우 리 서은 선배 목소리 묻 히거 든요.
영 국, 프랑스, 이 탈리아 등 주요 우방국과 공조하며 우리 국민들이 무 사 귀 환할 수 있 도 록 최선의 노력을 기울여 왔습니다.
이 와 중 에 도 꺼 지지 않 는 팬심.
하지만 무장 세력 측은 한국군의 즉각적인 철수와 함께 몸값 지불을 요구하고 있으며 요구에 응하지 않을 시
ทีนี้มาพูดถึงอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับก็คงเป็นเรื่องของกล้องเนาะถ้าพูดในแง่ของสเปคนะครับผมว่าในรอบนี้จุดเด่นๆที่เขาอัปเกรดแน่ๆคือเลนส์ telephoto นะครับในรอบนี้เปลี่ยนมาเป็นเลนส์ telephoto สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับทุกคนครับคุณภาพของเลนส์ telephoto ที่ระดับนี้เนี่ยการซูมที่เป็น optical สามเท่าเนี่ยซูมในระยะ สามสิบ แบบดิจิตอลเนี่ยก็ถือว่าชัดสุดๆแล้วและสามารถซูมได้ไกลถึง หนึ่งร้อย เท่าเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับและเลนส์หลักอย่างตัว ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับที่สามารถปรับรูรับแสงได้ต่ำสุดถึง เอฟ หนึ่งจุดสี่ และก็มี Super Dynamic Falcon Sensor นะครับมีกันสั่น โอ เอส เข้ามาด้วยและเลนส์ Ultra Wide ครับอีก ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับส่วนกล้องหน้าครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลคือถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายๆกันก่อนนะครับสำหรับกล้องหลังเนี่ยผมว่าเลนส์ซูมในรอบนี้จัดเต็มจริงๆนะแล้วก็คุณภาพมันดีขึ้นแล้วก็สรุปในด้านของกล้องหน้าเนี่ยผมว่าคุณภาพกล้องหน้ารอบนี้ผมชอบมากครับคือถ้าเป็นในด้านของงานภาพถ่ายบุคคลเนี่ยโหเกลี่ยผิวได้จนผมรู้สึกว่ามันสวยมากคือมันสามารถสู้แบรนด์ที่เล่นในเรื่องของกล้องหน้าได้สวยๆแบบเช่นฝั่งของ vivo oppo ได้สบายมากๆซึ่งรอบนี้สู้ได้แบบเต็มที่จริงๆและงานของการเกลี่ยผิวในรอบนี้นะครับก็ถือว่าทำออกมาที่ดีมากๆครับอย่างเช่นตัวงาน Portrait นะคือในตอนแรกๆที่ผมได้เครื่องมาแล้วก็ไปถ่าย Portrait ของนางแบบนะครับก็เราก็จะเห็นได้ชัดว่าเออมันก็จะมีการเก็บรายละเอียดของตัว Portrait ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่หลังจากนั้นนะแล้วลองไปถ่ายดูใหม่นะครับเออโอเคพอได้อัปเดตตัวซอฟต์แวร์ใหม่นะครับคืออัปเดตการเปลี่ยนแปลงใหม่หลายๆอย่างนะครับคือรอบนี้ดีขึ้นจริงๆนะครับในรอบนี้ Honor มี เอ ไอ เข้ามาช่วยในการถ่ายภาพเยอะมากขึ้นจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ตัวที่เป็นตัว Enhance Portrait นะครับตัวนี้จะเข้ามาช่วยในกรณีที่เราถ่ายภาพไปแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ชัดอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราถ่ายออกมาแล้วเนี่ยผมจะขอยกตัวอย่างภาพหนึ่งนะคือซึ่งแบบจริงๆมีหลายภาพมากที่ถ่ายไปนะครับเนี่ยอย่างภาพเนี้ยครับจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวภาพที่มันออกมา final ออกมาแล้วมันดูชัดใช่ไหมจริงๆภาพนี้ไม่ชัดนะครับเรากดเข้าไปที่ เอ ไอ ตรงนี้ครับ เนี่ยทุกคนให้ดูภาพตรงนี้ใกล้ๆนะครับซึ่งภาพเนี่ยคือภาพต้นฉบับเราจะเขียนไว้อยู่นะครับนี่คือภาพต้นฉบับครับมันไม่ชัดเออมันไม่ชัดเลยนะครับแต่พอเปลี่ยนมาเป็น เอ ไอ คือใช้ เอ ไอ ในการถ่ายเข้าไปด้วยเนี่ยก็จะชัดมากขึ้นนะครับตรงนี้เข้ามาช่วยจริงๆนะถ่ายในคอนเสิร์ตทุกคนคนมันพลุ่งพล่านโอ้โหมันอยู่นิ่งไม่ได้อยู่แล้วบางทีเราต้องการเต้นถูกไหมแน่นอนว่าถ่ายออกมายังไงก็ชัดครับถ้ามี เอ ไอ ตัวนี้เข้ามาช่วยด้วยนะครับในส่วนของวิธีการใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะครับเข้าไปที่โหมดกล้องนะแล้วก็นี่เลยครับสามารถกดเปิดได้ตรงนี้ได้เลยนะนี่ครับพอมันเปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะปรับปรุงภาพโดย เอ ไอ นะครับแค่นี้เลยนะครับง่ายๆมากตอนแรกที่ผมได้เครื่องมาเนี่ยผมว่าภาพถ่ายที่ออกมาถ้าคุณดูตรงนี้นะครับที่โชว์ให้เห็นนะผมว่ามันยังแบบเออโอเคมันยังมีจุดบางจุดที่มันอาจจะเกลี่ยได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็แต่ว่างานผิวมันยังดีอยู่นะแล้วก็ในโหมดต่างๆที่ผมใช้แล้วก็ที่สำคัญทุกคนรู้อยู่แล้วครับคือ Harcourt Studio นะครับใน Honor เนี่ยมีมาให้ซึ่งรุ่นนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เจ๋งอยู่แล้วนะครับคือเราเห็นจากคุณภาพของภาพความเป็น Harcourt อะทุกคนมันสวยมากๆครับพอมันเป็นโหมดต่างๆให้เราได้เลือกเล่นเนี่ยเฮ้ยมันเจ๋งจริงๆมันสวยมากนะครับถ้าเป็นในกรณีของการเกลี่ยที่เป็นเรื่องของการละลายหลังเนี่ยผมว่ามันยังไม่ดีในตอนแรกนะครับแต่หลังจากที่อัปเดตซอฟต์แวร์เข้าไปนะครับมันเกลี่ยได้ดีมากนะครับแล้วก็ภาพที่เห็นในตอนนี้ที่ผมถ่ายมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยงานเกลี่ยภาพเนี่ยเกลี่ยผิวเนี่ยเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นในท้องตลาดเดียวกันนะครับผมก็จะมีตัว iPhone สิบหก Pro Max นะครับแล้วก็นี่เลย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับเมื่อเทียบกันทั้งสามรุ่นนะครับณตอนนี้ที่ผมมีอยู่นะครับก็จะเห็นได้ว่าเออทั้งภาพที่เป็นถ่าย Portrait นะครับแล้วก็ภาพถ่ายโหมดปกตินะครับก็จะรู้สึกได้เลยครับว่าโอ้โหคือ Honor เนี่ยงานภาพนะครับงานจัดแสงต่างๆทำออกมาได้ดีครับยอมรับจริงๆว่างานถ่ายภาพบุคคลทำได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเกลี่ยผิวยังคงเป็นจุดเด่นของเขาจริงๆครับมันเกลี่ยผิวออกมาได้ดีมากนะครับนี่ขนาดไม่ได้เปิด beauty เยอะสักเท่าไหร่นะเมื่อเทียบกับกล้องหน้าด้วยนะครับเมื่อลองดูกล้องหน้าครับทุกคนจะเห็นได้ชัดว่าในฝั่งของ iPhone ในฝั่งของตัว Samsung ก็ทำได้ดีนะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็มีเรื่องของคุณภาพของกล้องหน้าออกมาได้ดีเช่นกันแต่ว่า Honor เนี่ยมันเป็นจุดเด่นของเขาจริงๆครับงานผิวเนี่ยมันสามารถถ่ายแล้วโพสต์ได้เลยจริงๆนะครับก็จะเห็นได้ว่าการละลายหลังของเขาก็ทำออกมาได้ดีเช่นกันนะครับตัว เอช ดี อาร์ ที่ออกมาเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคมากๆนะครับแต่ถ้าเป็นในฝั่งของ iPhone กับตัว Samsung เนี่ยงาน เอช ดี อาร์ ก็จะดีกว่าหน่อยนะครับทีนี้อยากจะเล่าในฝั่งของงานซูมกันหน่อยครับอันนี้ผมไปทดสอบซูมสูงสุดมานะเราก็จะเห็นได้ชัดว่าสองรุ่นนี้เนี่ยคือซูมสูงสุดได้ร้อยเท่าเท่ากันนะครับแต่ว่าตัว Samsung เนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าถ้าถ่ายภาพบุคคลเนี่ยผมว่า Samsung เนี่ยเวลาเราซูมเนี่ยมันก็จะถ่ายออกมาได้ดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นกรณีของการถ่ายไกลๆซูมไกลๆคือเราอยากเห็นตัวรายละเอียดว่ามันแบบมีลายมีอะไรเยอะไหมนะครับอย่างตัว iPhone ก็จะได้เท่านี้นะครับคงไม่ต้องพูดถึงเยอะนะส่วนถ้าเป็นตัว Samsung เนี่ยอืมผมว่าอย่างหนึ่งเนี่ยมันยังมีความเป็นดินน้ำมันอยู่นะแต่ว่าถ้าเป็นของฝั่ง Honor เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าความชัดของเขาเนี่ยมันมี เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วยในตอนเราซูมเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะรอสักประมาณวิสองวินะครับเขาก็จะมีการ generate โดย เอ ไอ นะครับแล้วภาพที่ได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างคมชัดมากๆนะครับเดี๋ยวถ้าเป็นในกรณีของผมที่ลองไปซูมแบบถ่าย ตึกแล้วก็เป็นตัวที่เขียนว่าจุฬานะครับตรงนั้นเนี่ยผมก็ไปซูมมาแล้วรู้สึกว่าเออมันก็อ่านได้ชัดเจนเหมือนกันนะครับของ Honor ก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะในรอบนี้ในการซูมคือในแง่ของการซูมพอฟัดพอเหวี่ยงกับตัว Samsung ได้แบบสบายบือสบือโบมากๆเลยนะครับค่อนข้างทำออกมาได้ดีมากๆจริงๆเนี่ยผมมีภาพเปรียบเทียบออกมาเยอะมากๆนะเดี๋ยวเราทำคอนเทนต์แยกอีกทีนึงนะครับในการทำ วี เอส สามรุ่นนี้ถ้าทุกคนอยากดูนะพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะผมทำแน่นอนนะครับเนี่ยที่บอกว่างานผิวอะทุกคนดูดิคือแบบ โห คือแบบคือความคมชัดเนี่ยมันชัดอยู่แล้วนะครับด้วย telephoto มันสองร้อยล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์หลักที่เป็นเซนเซอร์นะที่ผมว่ามันค่อนข้างมีการปรับแต่งออกมาได้ดีมากๆนะครับและภาพที่ได้เนี่ยคือมันดีมากครับการโฟกัสที่ใช้คำว่ารวดเร็วมากๆนะครับนี่ก็ทำออกมาได้ดีเช่นกันนะปกติเนี่ยถ่ายในที่สองน้อยเนี่ยเวลาโฟกัสเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดอยู่แล้วนะพอมี เอ ไอ ตัวนี้เข้ามาช่วยด้วย Enhance เนี่ยคือมันทำได้ดีจริงๆนะครับหรือกรณีเซลฟี่อ่ะทุกคนดูดิ โห งานผิวอ่ะเออ มันจบจริงๆครับสำหรับรุ่นนี้นะแล้วก็การละลายหลังรอบนี้ก็ทำออกมาได้ดีครับจริงๆเนี่ย Honor จะมีโหมดให้เล่นอีกหลากหลายโหมดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น motion นะครับในตอนถ่ายที่แบบว่ามันภาพเคลื่อนไหวอันนี้ก็ทำได้เช่นกันซึ่งก็จะเป็นการจับภาพเคลื่อนไหวนะครับถ่ายต่อเนื่องแบบสิบเฟรมต่อวินาทีนะอันนี้ก็เจ๋งนะครับถ้ากรณีที่เราอยากจะได้ความคมชัดแบบสุดๆเลยก็แนะนำเป็นสามสิบเท่านะครับอันนี้คือดีมากๆอยู่แล้วนะก็พอๆกันกับตัว iPhone แหละนะครับแต่ถ้าอยากจะได้คุณภาพที่มันเป็นการซูมไกลๆนะครับก็แนะนำเป็นตัวร้อยเท่าไปเลยนะครับอันนี้ก็จะถ่ายได้ดีมากหรือถ้าถ่ายบุคคลแบบซูมไกลๆเนี่ยสามสิบเท่าก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะทีนี้มาพูดถึงงานวิดีโอนะครับจะบอกอย่างนี้ว่าผมยังไม่ค่อยชอบในด้านของ skin tone ที่มันออกมาในงานวิดีโอนะครับแต่ถ้าเป็นคุณภาพนะการโฟกัสเวลาเราเข้าไปใกล้ๆอย่างเงี้ยผมว่ามันทำออกมาได้ดีอยู่นะแต่ว่าจุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนนะครับอย่างตัว Honor Magic หก Pro นะครับก็จะเป็นเรื่องของการกันสั่นที่ผมว่าเออเวลาเราถ่ายแบบพร้อมๆกันเนี่ยผมว่าเออมันทำออกมาได้ดีกว่านะครับก็การกันสั่นมันจะไม่แบบยิกอย่างเงี้ยมันคือมันก็จะค่อนข้างแบบ stable พอสมควรด้วยความเป็น โอ เอส ของการกันสั่นแล้วก็เซนเซอร์มีการปรับเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับก็ทำออกมาได้ดีครับพอเป็น skin tone แบบของ Honor เนี่ยมันก็ทำให้งานถ่ายที่เราจะเอาไปลงนะครับในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันต้องมีการปรับจูนเล็กน้อยแหละครับก็ต้องปรับสีปรับโทนให้มันแบบเป็นสีที่มันควรจะเป็นนะแต่ว่าพอเป็น Honor เนี่ยผมว่าสีมันยังไม่ค่อยแบบตรง type ผมเท่าไหร่นะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนแหละก็อยากให้ทุกคนลองดูคุณภาพจากตรงนี้แล้วกันนะครับไปดูกันครับ อ๋อผมลืมพูดไปก็จะเป็นเรื่องของการจัดการระบายความร้อนนะครับ ตอนที่ถ่ายวีดีโอนานๆเนี่ยการจัดการระบายความร้อนมันเป็นยังไงครับ ผมต้องยอมรับอย่างนี้ว่าเมื่อเทียบกับ สาม รุ่นที่ผมไปเทียบกันมาเนี่ย Honor จัดการระบายความร้อนได้ดีมาก Snapdragon แปด Elite เหมือนกันกับ Samsung ด้วยนะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจัดการระบายความร้อนได้ดีมากนะครับ ภาพที่ทุกคนเห็นน่ะก็คือถ่ายกลางแจ้งดังนั้นเนี่ย Honor เนี่ยมันจะไม่ร้อนเลย แล้วก็เรื่องของการ heat การอะไรต่างๆเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีนะครับ ความหน่วงเหมือน feel เราเล่นเกมอะครับมันหน่วงเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยผมข้ามได้นะแล้วก็แทบจะไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเลยครับ สามสิบสี่ สามสิบห้า องศาอยู่ยืนพื้นได้เลย ทีนี้มาเล่าเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานกันหน่อยครับ ด้วยชิปครับรอบนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นตัวท็อปสุดแล้วครับณปัจจุบันนี้เรียกได้ว่าแรงที่สุดในโลกแล้วนะครับก็คือ Snapdragon แปด Elite ครับแน่นอนว่าทาง Honor ก็ต้องเคลมตัวเองแหละครับว่าประสิทธิภาพมันก็ต้องแรงขึ้นอยู่แล้ว ซึ่งแรงขึ้นกว่ารุ่นเดิมถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับในรอบนี้นะครับก็จะมี เอ ไอ เข้ามาช่วยในการเล่นเกมการจัด frame rate ต่างๆ ให้มันเสถียรขึ้นนะครับภาพที่สมจริงแบบเรียลไทม์นะครับตัวนี้ก็เข้ามาช่วยพอสมควรครับมันก็จะเป็น software engine นะครับที่เข้ามาช่วยเพิ่มเติมในตอนที่เราเล่นเกมนะครับเกมต่างๆเล่นเป็นยังไงนะครับแล้วก็ frame rate ดันได้สุดเท่าไหร่นะครับอย่าง พับจี นะถ้าเราจะปรับแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะก็แนะนำให้ปรับเป็นแบบลื่นไหลนะครับก็จะปรับเป็น Ultra Extreme ได้นะครับหรือถ้าแบบจะให้เป็น เอช ดี อาร์ สูงสุดก็ปรับได้เช่นกันนะครับส่วนถ้าเป็นตัว Call of Duty นะสามารถปรับกราฟิกได้สูงสุดนะครับ frame rate สูงสุดนะครับกรณีหนึ่งก็จะแนะนำให้ปรับเป็นกลางนะครับแล้วก็สามารถปรับ Ultra ได้จริงๆเนี่ยปรับทั้ง สอง แบบแล้วแต่ความชอบของเราได้นะครับถ้าแนะนำนะครับถ้าอยากได้เป็นแบบกลางแล้วก็เป็นตัว frame rate แบบ Ultra เนี่ยผมว่าอันนี้ก็เจ๋งนะส่วนถ้าเป็นเกม อาร์ โอ วี สามารถปรับสูงมากได้นะครับแล้วก็ frame rate หกสิบนะครับก็จะยืนพื้นอยู่ประมาณนี้ หรือถ้าคนที่สามารถ hack ได้นะครับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ก็แนะนำเลยครับตัวนี้ทำได้แน่นอนไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าจอมัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ Genshin Impact ครับด้วยความเป็นชิประดับนี้ครับคือมันปรับภาพได้แบบสูงมากอยู่แล้วครับส่วนถ้าเป็นตัว เอฟ พี เอส ก็ปรับได้อยู่ที่ หกสิบ frame rate นะครับคือโดยรวมเนี่ย Genshin Impact ผมว่ามันเล่นได้สบายอยู่แล้วแหละคือต้องการกราฟิกสูงๆมันก็เล่นได้ครับสำหรับรุ่นนี้เพราะชิปมันแรงนะและ Dead by Daylight ครับก็สามารถปรับ frame rate ได้ หกสิบ เฟรมครับภาพสามารถปรับได้แบบสูงสุดเลยนะถ้าพูดเรื่องแง่ความร้อนเลยเนี่ย สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ องศาอะไรประมาณนี้นะครับคือยืนประมาณนี้แหละไม่เกินมากกว่านี้สักเท่าไหร่นะครับหลักๆมันคงจะเป็นตรงโมดูลกล้องแหละครับที่จะร้อนกว่าเพื่อนหน่อยแต่เวลาเราจับเนี่ยมันก็จะไม่โดนกล้องสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะดังนั้นก็ไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วครับก็โดยรวมเนี่ยเป็นมือถือที่เล่นเกมได้ดีแน่นอนครับผมว่าหายห่วงเลยนะครับการจัดการการระบายความร้อนก็ทำออกมาได้ดีด้วยนะครับพอเล่นไปสักพักเป็นยังไงบ้างต้องบอกว่าแบตเตอรี่ซิลิคอนคาร์บอนของทาง Honor เนี่ยรอบนี้เป็น generation ที่ สาม แล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าขนาดก็จะใหญ่ขึ้นครับ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ครับรอบนี้ก็ยอมรับครับว่าใช้งานได้นานขึ้นและอึดขึ้นจริงๆนะครับแต่ความอึดนี้เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นเป็นยังไงบ้างผมว่าเมื่อเทียบกันแล้วสามรุ่นนี้มันอึดพอๆกันแหละครับตัว Honor เนี่ยก็มีความอึดในสไตล์ของเขาก็คืออึดแล้วไม่ร้อนนะครับไอ iPhone เนี่ยมันอึดก็จริงนะครับ แต่ถ้ากรณีเราเล่นเกมครับผมว่าตัวนี้มันมีความไหลกว่าครับ แต่ตัวนี้มันจัดการระบายความร้อนได้ดีกว่า แล้วเกมที่คุณเล่นไม่ว่าคุณจะเล่นหนักขนาดไหน ผมว่ารุ่นนี้ผมว่ามันอยู่กว่าครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนแล้วแหละครับ ส่วนการรองรับการชาร์จเร็วครับ Honor Super Charge ครับมีแบบชาร์จสายเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับชาร์จเต็มภายในเวลาเพียงแค่ สามสิบสาม นาทีนะครับแล้วก็มีชาร์จแบบไร้สายด้วยนะ ซึ่งเจ๋งมากผมชอบมากเพราะมันดันได้ถึง แปดสิบ วัตต์ครับเต็มภายในเวลาเพียงแค่ สี่สิบสี่ นาทีเท่านั้นนะครับกรณีเรามี MagSafe ตรงนี้ติดเข้าไปนะครับอันนี้ก็สบายหายห่วงเลยครับส่วนถ้าเป็นการใช้งานภายในครับผมไม่ได้เจาะลึกเรื่องของการเล่นโซเชียลเท่าไหร่เพราะว่าด้วยจอของเขาเองด้วยชิปของเขาเองมันค่อนข้างเล่นได้สบายหายห่วงมากๆ Netflix Netflix และจอคุณภาพระดับเนี้ยครับโอ้โหคุณภาพที่มันแสดงออกมา คือนอกเหนือจากจอที่มันแสดงผลออกมาดีมากๆแล้ว เรื่องลำโพงที่มันแสดงผลออกมาดี คือมันค่อนข้างตอบโจทย์ต่อสาย entertainment มากๆครับส่วนถ้าเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์และ เอ ไอ ที่เข้ามาช่วยให้ชีวิตคุณสะดวกและสบายง่ายขึ้นเนี่ย Honor ก็มีเข้ามาช่วยด้วยนะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่างตัว Samsung เนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่นของเขาเนาะส่วน Honor เนี่ยเด่นๆเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ Protection ครับอ่า Protect ดวงตา และตัว เอ ไอ Deepfake Detection ครับตัวนี้เด่นมากๆเลย เพราะว่าสามารถป้องกันการปลอมแปลงระหว่างการวิดีโอคอลได้ ซึ่งหน้าตาเนี่ยเราแยกไม่ออกอยู่แล้ว โดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ครับ แยกไม่ออกแน่นอนครับ ตัวเครื่องนี้จะมี เอ ไอ Detection ตัวนี้เข้ามาช่วยด้วย ซึ่งถ้าคุณใช้แอปที่เขารองรับนะครับ เวลาเราวิดีโอคอลเนี่ยเขาก็จะขึ้นเตือนเลยครับว่าเออโอเค ตัวเนี้ยเป็นคนจริงๆ หรืออันเนี้ยเป็น เอ ไอ อันนี้แบบนี้เลยครับ ซึ่งเจ๋งมากผมชอบมากนะ แน่นอนว่าความปลอดภัยมันสำคัญกว่าการใช้งานทั่วไปแน่นอนครับ Honor เอ ไอ Translation นะครับรอบนี้นะครับสามารถแปลได้สูงสุดถึง สิบห้า ภาษาครับ ยิ่งถ้ามี earbud ของเขาเองนะครับที่เป็นของทาง Honor เนี่ยมันจะแบบเหมือนกับเครื่องแปลภาษาแบบย่อมๆเลยครับเจ๋งมากๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวเขามีในงานเปิดตัวให้โชว์ให้ทุกคนเห็นนะ แล้วก็ Magic โอ เอส เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ เนี่ยแหละครับในรอบนี้ก็จะมีอย่างตัว Magic Capsule เนี่ยก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับแบบ Interactive เลยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างเจ๋งมากๆ ก็จะแจ้งเตือนในสิ่งที่เราควรจะต้องทำในตอนนั้นบางทีเราทำ to do list ไว้เนาะอันนี้ก็จะขึ้นแจ้งเตือนแน่นอนนะครับและนี่คือจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างครับคือ Gemini ครับเราสามารถถาม Gemini ตรงนี้ได้เลยครับเจ๋งมากๆเลยนะครับถ้ากดแช่นานๆก็จะเป็นการปลดเปิดปิดเครื่องนะครับแบบ restart ทำได้เช่นกัน หรือกรณีเราอยากจะถามเขาถามได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถถามได้แบบ deep มากขึ้น ลึกมากขึ้นนะครับหรือต้องการอยากให้เขาช่วยอะไรต่างๆ ก็สามารถทำได้มากขึ้นนั่นเองนะครับพอเป็น Gemini เนาะและนี่แหละครับคือ Honor Magic เจ็ด Pro ครับบทสรุปของรุ่นนี้เนี่ยผมคงให้คำนิยามอย่างหนึ่งเลยครับว่าเป็นรุ่นที่ครบจบในรุ่นเดียวจริงๆก็ได้ครับเพราะว่ากล้องก็ดีนะการซูมก็เลิศนะครับแล้วก็มี เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วยนะครับ เอ ไอ ในการใช้งานเนี่ยจริงๆมันมีเยอะกว่านี้ด้วยนะครับคือถ้าให้เล่าให้ฟังเนี่ยค่อนข้างนานมากๆเนาะหรือถ้าเป็นเรื่องของการเล่นเกม ผมว่าก็ทำออกมาได้ดีครับด้วยชิปที่มันแรงมากๆนะครับและลำโพงครับ โคตรจะดีครับ ผมชอบมากลำโพงเนี่ยผมใช้เปิดตอนอาบน้ำทุกครั้งเลยครับสำหรับรุ่นนี้นะคือแบบแทบจะทิ้งตัว Honor วี ทรี แทบจะทิ้งตัว iPhone แทบจะทิ้งตัว Samsung เลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าลำโพงเขาดีจริงๆนะสำหรับรุ่นนี้สำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับในวันวางจำหน่ายนะคุณ pre-order นะครับในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับแบบออฟไลน์เนี่ยจะได้เป็นการ trade up นะครับลดเพิ่มไปเลยทันที หกพัน บาทนะครับส่วนถ้าเป็นออนไลน์นะครับคุณจะได้แท็บเล็ตอย่าง Honor Pad เอ็กซ์ แปด เอ นะครับมูลค่า ห้าพันเเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยนะ อันนี้จะเป็นเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะได้รับเครื่องในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ กรณีที่คุณ pre-order ในสาขาที่ร่วมรายการนะครับ เป็นกรณีออฟไลน์นะ ก็จะได้รับไปทันทีครับ Honor Earbud Open ครับ อันนี้ก็มูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือถ้าใครที่ pre-order แบบออนไลน์นะครับ ก็จะเป็นแบบ หนึ่งร้อย ท่านแรกครับ หนึ่งร้อย ออเดอร์แรกเนี่ยก็จะได้รับฟรีไปเช่นกันคือ Honor Earbud Open ซึ่งราคาครับสำหรับตัว Honor Magic 7 Pro สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ นี่แหละครับคือ Honor Magic 7 Pro ทั้งหมดที่เรานำมาพูดและนำมาคุยให้กับทุกคนได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ มีจุดไหนที่ตกหล่นไปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมนะครับ ถ้าหากชอบก็กดไลค์กด subscribe นะครับและที่สำคัญเลยนะ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆถัดไปของ ZZT I ZIXZESTER เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ แน่นอนว่าถ้าคุณอยากจะรับชมการ วี เอส คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ หรือถ้าใครที่อยากจะดูแบบเจาะลึกในแต่ละฟีเจอร์นะครับ แน่นอนว่าเราทำคลิป short สั้นลงไปในทั้ง YouTube TikTok Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปรับชมกันได้เช่นกันนะครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ See you again ครับ สวัสดีครับ